สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวโนเวลเรื่องซ่อนคมเวทเจ็ดดาบมารเป็นของสำนักพิมพ์ฟินิกซ์ออกมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเล่มแล้ว ราคาปกจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า บาท สำหรับเรื่องซ่อนคมเวทเจ็ดดาบมาร มันเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามว่า โอลิเวอร์ฮอน โอลิเวอร์ฮอนเขามาเรียนที่โรงเรียนเวทมนต์ โรงเรียนเวทมนต์นี้มันก็จินตนาการง่ายๆก็คือคล้ายๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์ที่จะรวมเราเด็กที่มีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์มาเรียน คนแรกที่เขาเจอก็คือนานาโอะฮิบิยะ ตัวนานาโอะฮิบิยะเธอเป็นเด็กสาวจากประเทศที่อยู่ทางตะวันออกไกลจากประเทศที่มีนามว่าอาเจียน จริงๆแล้วอดีตของเธอเป็นนักรบพลีชีพที่ต่อสู้กับกองกำลังของศัตรูโดยใช้กองกำลังประมาณสองร้อยต้านทานศัตรูนับหมื่นเธอสามารถบุกเข้าไปถึงแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามสามารถสังหารบุตรชายซึ่งเป็นนักรบที่เก่งกาจที่สุดของอีกฝ่ายได้ ในภาวะที่เธอกำลังสิ้นแรงได้ปรากฏจอมเวทคนหนึ่งมาช่วยเหลือ จอมเวทคนนั้นได้เห็นถึงพรสวรรค์ของเธอและชอบความสามารถของเธอจึงรับเธอเป็นศิษย์และส่งมายังโรงเรียนเวทมนต์คิมเบอรี่ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีบทบาทก็คือมิเชล่าแม็กฟาเรนมิเชล่าแม็กฟาเรนก็คือเป็นลูกสาวของจอมเวทซึ่งเป็นอาจารย์ของนานาโอะถือว่าเป็นตระกูลจอมเวทที่มีความเก่าแก่อีกคนหนึ่งก็คือเคที่อาโต้เธอเป็นนักเรียนทุนจากชายแดนทางเหนือของสหพันธ์เวทมนต์เธอก็เป็นคนที่เข้ามาด้วยเหตุผลเดียวกันเพียงแต่ว่าพ่อแม่ของเธอเป็นคนที่ต่อต้านเรื่องสิทธิมนุษยชนสำหรับพวกอมนุษย์ส่วนชายหนุ่มร่างสูงคือไคกรีนวูดเขาเป็นลูกของขุนนางทั่วๆไปมีความเก่งกาจทั้งทางการเกษตรบุคคลที่สำคัญอีกบุคคลหนึ่งก็คือ ฟิตเลตตันฟิตเลตตันคือเด็กหนุ่มแว่นคนนี้เขาเป็นเด็กที่เกิดจากครอบครัวมนุษย์ธรรมดาก็คือหมายว่าพ่อแม่เป็นคนธรรมดาเพียงแต่ตัวเขามีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์ก็เลยทำการสอบและทำการเรียนเข้ามาในโรงเรียนคิมเบอรี่แห่งนี้ ในวันปฐมนิเทศทั้งหกได้มาเจอกันโดยความบังเอิญ
เพราะในวันปฐมนิเทศเคที่จะทะเลาะกับไค
เรื่องโทโทก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ซึ่งไม่ค่อยฉลาด
เพราะเคที่โดนเลี้ยงมาโดยมีโทเป็น
พี่เลี้ยงก็เลยทำให้มีความผูกพันกับโทและก็พวกอมนุษย์หลายตัว อ่าในนี้นะครับผมนอกจากเอลแล้วก็จะมีคนแคระกับเซนทอร์ที่ได้รับสิทธิมนุษยชนคือมีความเท่าเทียมกับมนุษย์ทั้งๆที่ในอดีตเคยกล่าวไว้ว่าโทเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกสายพันธุ์ออกมาจากมนุษย์หลังสุดในขณะที่ไคเนี่ยเป็นลูกชาวไร่เขาก็จะมีปัญหากับโทเพราะว่าในการลุกล้ำทางที่ดินทางการเพาะปลูกที่ดินการการเกษตรเพราะว่าเวลาจะไปเพาะปลูกก็ต้องไปลุกล้ำที่ของโท โทก็ทำการต่อต้านมันจึงมีการต่อสู้กัน อันนี้เป็นสิ่งที่ทั้งสองทะเลาะกันโอลิเวอร์ซึ่งในตอนนั้นอยู่ด้วยก็เลยทำการไกล่เกลี่ยก่อนที่จะไปดึงตัวมิเชล่าขึ้นมาเพื่อถามว่าโทเนี่ยควรจะได้รับสิทธิมนุษยชนหรือไม่หรือควรได้รับความเห็นใจหรือไม่ตัวมิเชล่าหรือเรียกสั้นว่าเชอรี่นะครับก็จะเป็นลูกสาวของนางก็เลยมีความคิดแตกต่างก็คือจะมองโทในลักษณะของทรัพย์สินคือว่าโทสายพันธุ์นี้ดีโทสายพันธุ์นี้ไม่ดีโทสายพันธุ์นี้เป็นลูกผสมมันเกินความเข้าใจกันข้างๆก็จะมีเด็กหนุ่มที่ชื่อพีทกำลังอ่านหนังสือเพราะเป็นคนที่เคร่งเครียดกับการเรียนการสอนมากเขาก็เกิดการไม่พอใจแต่ในระหว่างนั้นเองมันก็จะมีขบวนพาเหรดมันก็จะมีโทหนึ่งหลุดตัวออกมาแล้วอยู่ตัวเคที่ก็วิ่งเข้าไปหาโทเพราะว่ามีคนใช้เวทมนต์ใส่เธอทำให้เธอวิ่งเข้าไปหาโท
และในระหว่างที่ทุกคนกำลังตกใจนานาโอะก็ได้ปรากฏตัวมาช่วยเหลือและจัดการกับโท ลักษณะของนานาโอะจะเป็นหญิงสาวผมสีดำแต่เวลาที่เธอใช้เวทมนต์ผมจะกลายเป็นสีขาว
ตัวของโอลิเวอร์ก็ได้ทำการขอให้เพื่อนอีกสามคนก็คือพีชไกและเชอรี่นี่ใช้เวทมนต์สายลมยังเขาก่อนที่เขาจะบังคับใช้เวทมนต์นั้นให้เป็นเสียงคำรามของมังกรส่งไปให้โทหวาดกลัว
เป็นการสร้างจังหวะให้นานาโอะสามารถกระโดดเอาดาบฟันใส่หัวโทได้
ดาบนี้เป็นดาบไร้คมเพราะฉะนั้นมันจึงฟังแก๊งแต่ก็สามารถทำให้โทสลบได้หลังจากนั้นทั้งหกคนก็เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์และกลายเป็นเพื่อนกันก็จะเข้าไปในงานปฐมนิเทศ อาจารย์ใหญ่ก็มากล่าวถึงความน่ากลัวของโรงเรียนแห่งนี้ว่ามันโหดร้ายกว่าที่คิดคือในบรรดานักเรียนทั้งหมดร้อยคนจะจบการศึกษาอยู่แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่หายสาบสูญตายเป็นบ้าลาออกประมาณนั้นนะครับเพราะนี่คือความโหดร้ายของผู้ที่เรียนเวทมนต์ก็คือจะอยู่บนเส้นด้ายระหว่างความอยู่รอดกับโดนปีศาจกลืนกินนอกจากนี้ในนี้มันก็จะมีประเพณีสำหรับรุ่นพี่ปีที่เจ็ดกับรุ่นพี่ปีที่หกที่ทำการต่อสู้กันส่วนมากก็คือรุ่นพี่ปีที่หกนี่จะโดนรุ่นพี่ปีที่เจ็ดสังหารครับในเรื่องนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือรุ่นพี่ต้องบอกก่อนเลย ในเวลาต่อมามันก็จะเป็นคาบเรียนทั่วๆไปอ่าคาบเรียนแรกที่มีความสำคัญก็คือคาบเรียนดาบเวทมนต์ถามว่าทำไมจอมเวทต้องเรียนดาบเวทมนต์เพราะว่ามันเคยมีอดีตก็คือว่ามีการลอบสังหารจอมเวทขึ้นโดยใช้ดาบดาบนี่เป็นลักษณะของมนุษย์ธรรมดาจอมเวทในสมัยก่อนไม่ได้ใช้ดาบใช้แต่ไม้เท้าเมื่อทำการต่อสู้มันจึงทำให้รู้ว่าจุดอ่อนของจอมเวทก็คือการรับมือในระยะประชิดไม่ว่าจะเก่งกาจเท่าไหร่ไล่เวทมนต์เร็วเท่าไหร่ถ้าเกิดประชิดตัวก็จะพ่ายแพ้ดาบจึงมีศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งขึ้นมาก็คือดาบเวทมนต์คือถ้าเป็นจอมเวททั่วไปจะพกไม้เท้าอยู่สองอันก็คือไม้เท้ากายสิทธิ์กับไม้เท้าซ่อนคมไม้เท้าซ่อนคมก็คือไม้เท้าที่ชักออกมาเป็นดาบเล็กๆแล้วก็อาบพลังเวทมนต์สามารถเพิ่มการโจมตีในระยะประชิดได้เป็นการป้องกันตัว และสิ่งอื่นใดที่เหนือกว่าดาบเวทมนต์ก็คือสิ่งที่ถูกกล่าวขานว่าดาบมารในโลกนี้จะมีดาบมารเกิดขึ้นทั้งหมดหกรูปแบบด้วยกันจำไม่ผิดนะครับว่าเป็นหกรูปแบบนะครับชื่อเรื่องมันเจ็ดนี่มันมีครีมไคลแม็กอยู่อันนึงเพราะฉะนั้นนี่มันจึงเป็นโลกของจอมเวทที่จะต้องเรียนรู้วิชาดาบเป็นโลกของดาบเวทมนต์แล้วไม่ใช่โลกของจอมเวทธรรมดาแต่ทีนี้มันก็จะมีอาจารย์วิชาบางวิชาซึ่งเป็นพวกหัวอนุรักษ์นิยมไม่ชอบการใช้ดาบเวทมนต์อย่างเป็นแม่มดที่อายุพันปีคนหนึ่งก็จะบอกว่าถ้าสามารถป้องกันทุกสิ่งอย่างด้วยเวทตัวเองได้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งคนดาบเธอก็เสกพวก
ออโต้มาตันหรือตุ๊กตาจักรกลขึ้นมาปกป้องตนเอง
เพราะสำหรับคนที่มีพลังเวทมากมายนะครับผมก็สามารถเป็นการป้องกันตัวระยะประชิดได้จากคมดาบนอกจากนี้มันก็จะมีวิชาหนึ่งก็คือวิชาแปรธาตุ ก็จะมีอาจารย์ดาเนียนเป็นคนสอนอาจารย์ดาเนียนก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจนักเรียนที่โง่คิดง่ายๆก็คือถ้าเปรียบเทียบกับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เหมือนสเนกนะครับผมอ่าถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ
คือเป็นอาจารย์ที่เหยียดลูกศิษย์โง่เขลาเหมือนลิง
และทีนี้เองนะครับมันก็จะมีกรณีก็คือว่าอาจารย์คนนี้จะเป็นคนดูแลสัตว์เลี้ยงหรืออมนุษย์ในโรงเรียนด้วยก็คือเขาจะมีหน้าที่ดูแลโทดูแลพวกอสูรต่างๆเมื่อโทที่เกิดการคลุ้มคลั่งหมายถึงจะหลบหนีเขาก็ต้องการที่สังหาร
ทางด้านตัวของเคที่
ก็ต้องการที่จะปกป้องทำให้มีเรื่องกับอาจารย์อาจารย์ก็เลยใช้คำสาปกรีดแทงซึ่งเป็นคำสาปที่ต้องห้ามใช้กับนักเรียนเนี่ยลงการลงโทษ
เคที่ในระหว่างนั้นเองก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งออกมาปกป้อง
ซึ่งรุ่นพี่คนนั้นก็คือกาเดียน
รุ่นพี่มิลิแกน
ได้พาอาจารย์สอนดาบเวทมนต์การันมาช่วยตัวแคที่ที่ต้องการจะปกป้องโทไว้ทำให้อาจารย์ไดเนียนไม่พอใจทีนี้ตัวสาเหตุที่แคที่ไปรู้จักกับรุ่นพี่มิชิแกนเพราะมันจะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือในวันช่วงเช้าเนี่ยมันจะเรียนวิชาดาบเวทมนต์
มันจะมีเหตุการณ์ที่ตัวของนานาโอะได้รับการท้าทายจากบุตรชายของตระกูลขุนนางคนหนึ่งนามว่าแอนดรู
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เธอสามารถเอาชนะโทในงานผสมเทศได้ทำให้ตัวโอลิเวอร์ต้องออกมาช่วยเหลือ
กลายเป็นว่าตัวโอลิเวอร์ต้องประลองกับนานาโอะแทน ในระหว่างการประลองตัวนานาโอะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างจากตัวโอลิเวอร์
แล้วก็เกิดการเอาจริงขึ้นทั้งสองก็เกิดการเอาจริงกันทำให้อาจารย์ต้องมาห้ามปรามแต่การต่อสู้ของทั้งสองทำให้ตัวนายเอกเนี่ยไปบอกกับโอลิเวอร์ว่าอยากจะประลองอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการประลองจริงจังถึงขนาดเอาชีวิต ตัวโอลิเวอร์เลยปฏิเสธทำให้ตัวนานาเอะถึงกับช็อก
แล้วพอตกเย็นวันนั้นแล้วตกเย็นในวันนั้นตัวพีทได้ลืมหนังสือเรียนตัวโอลิเวอร์กับตัวเชอรี่ซึ่งรู้ความลับของโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้ช่วยนำพาพีทที่กลับไปในห้องเรียนเพื่อที่จะไปเอาหนังสือเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้มันตั้งอยู่บนวังมารหรือเขาวงกตแห่งหนึ่ง ตอนกลางคืนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในตอนที่สองเอาหนังสือของพีทที่ลืมกลับมาได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรก่อนที่จะโดนรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิง
มีสมญานามว่าซาคิปัตมาขัดขวาง
ตัวรุ่นพี่เนี่ยชอบจับรุ่นน้องครับผมไปทำการอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเราๆนะพูดง่ายๆคือเป็นการทดลองเป็นการอะไรของเขาเป็นการสังหารพูดง่ายๆคือพวกรุ่นพี่เนี่ยจะชอบรังแกรุ่นน้องครับอาจจะถึงตายได้แล้วก็จะมีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งที่ใช้โครงกระดูกเหมือนกับว่ามาแย่งเหยื่อกันก็ทำให้ทั้งสองสู้กัน
ระหว่างนั้นเองนานาโอะได้ปรากฏตัวออกมาให้ทั้งสามหนีออกไปก่อนส่วนเธอคิดจะเข้าไปต่อสู้กับรุ่นพี่ทั้งสองเหมือนกับจะหาที่ตาย
ตรงนี้มันก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับโอลิเวอร์ก่อนที่จะได้ guardian สามคนมาช่วยนะครับผมคนหนึ่งก็เป็นประธานเรียนอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ชายรูปร่างหน้าตาหล่ออีกคนหนึ่งก็คือมิริแกนที่พาแคที่กับไก่ที่จะตามหา
นานาโอะออกไปจากอาคารเรียนก่อน
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ตัวแคที่กับมิริแกนนี้ได้รู้จักกันด้วยความที่ตัวของแคที่เนี่ยสนิทสนมกับโชและก็ไม่อยากให้โคโดนสังหารก็พยายามจะหาสาเหตุที่ทำให้โทคุ้มคลั่งมันทำให้เธอเนี่ยโดนบูลลี่พูดง่ายๆนะมันก็จะมีคนไม่พอใจ
จนมันมีการล้อเลียนเคที่และลามไปถึงตัวนานาเอะด้วยทำให้ตัวไกโอลิเวอร์และนานาเอะทะเลาะกับทุกคน
จนทั้งสามคนเนี่ยโดนทัณฑ์บนโดนขังไว้ในห้องแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่พอใจส่งจดหมายมาท้าประลองซึ่งก็คือแอนดูในการท้าประลองเนี่ยก็จะไปท้าประลองในเขาวงกตจัดโดยนักเรียนชั้นปีที่สองแต่ระหว่างการท้าประลองเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือมันจะมีครุฑเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าตอนแรกที่แอนดูคิดเนี่ยเหมือนจะเป็นการประลองต่อสู้กับโคบอลหรือก็คือมนุษย์หมาป่านะคล้ายๆกันนะประมาณนั้นนะก็คือใครล่าโคบอลได้มากกว่าก็จะชนะแต่มันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือมันมีครุฑตัวหนึ่งหลุดออกมาก็เลยทำให้ทุกคนต้องร่วมมือต่อสู้กับครุฑโดยเฉพาะตัวโอลิเวอร์และ
นานาโอะ
ในขณะที่แอนดรูตอนนั้นก็เกิดความหวาดกลัวไม่สามารถต่อสู้ได้จนได้รับบาดเจ็บทำให้ตัวของโอลิเวอร์ต้องช่วยพาเขาไปหลบซ่อนก่อนที่จะกลับมาต่อสู้ในระหว่างนั้นเองจุดนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ตัวโอลิเวอร์ได้คุยกับแอนดรูเป็นการปรับความเข้าใจกันถึงเหตุผลว่าเขาก็กลัวนะ
ไม่เหมือนกับตัวนานาโอะที่สามารถต่อสู้กับครุฑโดยไม่กลัวอะไร
ตรงจุดนี้เองเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวแอนดรูเนี่ยรวบรวมความกล้าแล้วก็มาช่วยสามารถทำให้เอาชนะครุฑได้มันก็จะมีคดีเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดการที่โทคุ้มข้างในตอนแรกเนี่ยมันเป็นของพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ต้องการจะทำให้พวกสิทธิมนุษยชนมีปัญหาการโจมตีครั้งที่สองของคุณเนี่ยมันน่าจะเป็นฝีมือของพวกสิทธิมนุษยชน
เอาคืนพวกที่ชอบทำร้ายอมนุษย์
มันเลยทำให้มีการสืบเกิดขึ้นหลังรับในบรรดากลุ่มของพวกพระเอกแล้วก็สืบไปถึงเด็กสาวคนหนึ่งก็รู้ว่าการที่เด็กสาวคนหนึ่งเนี่ย
สาปใส่เคที่มันเป็นเรื่องบังเอิญกับโทคุ้มข้างเพราะเด็กสาวคนนั้นไม่พอใจเคที่ที่พูดถึงการให้สิทธิ์ของพวกโท
มันทำให้เธอไม่พอใจเธอก็เลยสาปมาโดยที่ไม่คิดอะไรมันเป็นแค่อุบัติเหตุ
และด้วยความที่เคที่ไปสนิทสนมกับโทเรื่อยๆ
คือไปพยายามพูดคุยไปพยายามสอนร้องเพลงไปง่ายคือเป็นการที่อยากให้โทเนี่ยมีความสุขเพราะเธอไม่อยากให้โทตายไง
โทก็เลยบอกกับเธอว่า
มันมีคนอันตรายอยู่คนหนึ่งให้เธอรีบหนีไปไกลๆประมาณนั้นนะครับ
เคที่ที่ดีใจก็เลยรีบเอาไปบอกรุ่นพี่มิลิแกนในขณะทางด้านของโอลิเวอร์และนานาโอะที่ได้รับข่าวจากเคที่ก็รีบออกตามหาตัวเคที่กัน
กันทำให้รู้ว่า คนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือมิลิแกนเพราะมิลิแกนเป็นฝ่ายสิทธิมนุษยชนก็จริงแต่เธอได้ทำการผ่าตัดสมองของโทเพื่อที่จะทำให้มันมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นมีการทำทดลองกับสัตว์ต่างๆเพื่อที่มันจะได้ศึกษาหาความรู้อ่ะอันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นลักษณะของคนที่เรียกว่าเสียสละส่วนน้อยเพื่อส่วนใหญ่นะก็คือหมายความว่าเสียสละเล็กน้อยไม่เป็นไรเพื่อความสำเร็จคือเธอก็โดนเลี้ยงดูมาอย่างนั้นจริงๆเธอเลยคิดว่าการที่จะทดลองกับโททดลองกับสัตว์อื่นๆถึงแม้ว่าเธออยากจะให้สิทธิ์กับมันนะแต่ว่าการทดลองเนี้ยเธอคิดว่าถ้าเกิดการทดลองเนี้ยมันสำเร็จเนี่ยมันจะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตจำนวนมากได้เพราะนั้นเธอจึงเลือกที่จะเสียสละส่วนเล็กน้อยไปเพราะนั้นเพราะนั้นตรงนี้เองเธอจึงไม่ค่อยแคร์สิ่งมีชีวิตที่เธอนำมาทดลองเท่าไหร่เพราะหวังผลที่ใหญ่กว่า
ส่วนการที่เธอจับเคที่มาเพราะต้องการจะผ่าตัดดูสมองของเคที่
อยากจะรู้ว่าสมองเนี้ยมันมีอะไรดีสามารถทำให้โทเปิดใจได้เพราะเธอทดลองมากมายแต่ว่าการที่จะทำให้โทเนี่ยสามารถพูดได้มันต้องอยู่คุยคู่สนทนา
อันนี้คือสิ่งที่เคที่มีและมิลิแกนสนใจ
ก่อนที่จะต่อสู้กันเนี่ยตัวของมิลิแกนได้เปิดเผยนะครับว่าสาเหตุที่เธอปิดตาไว้ข้างนึงก็เพราะว่าตาซ้ายของเธอได้ปลูกฝังตาของ
บาซิริส
เป็นสัตว์อสูรไว้และในระหว่างการต่อสู้กันก็จะทำการเป็นการต่อสู้ของ
นานาโอะจะรับหน้าที่โจมตี
ในขณะที่ตัวของพระเอกโอลิเวอร์ก็จะช่วย support และช่วยโจมตีสนับสนุน
เมื่อสบโอกาสนานาโอะอ้อมไปด้านหลังเพื่อใช้ดาบฟัน
ตัวของมิลิแกนก็ได้ใช้ไม้ตายของเธอก็คือเธอปลูกฝังดวงตาอีกข้างหนึ่งของ
บาซิลิสไว้ที่มือข้างซ้ายเป็นการป้องกันจุดอับด้านหลังแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือดาบของนานาโอะที่ฟันออกไปต้องการที่จะเร็วกว่าแสง
เรียกว่าเป็นการตัดผ่านห้วงเวลาตัดผ่านแสงสว่างหรือตัดผ่านทุกสิ่งพูดง่ายๆคือมันเป็นดาบมารรูปแบบที่เจ็ดซึ่งไม่มีใครคาดคิดอันนี้คือสิ่งที่โอลิเวอร์เห็นและก็คาดเดาทำให้สามารถเอาชนะตัวมิลิแกนได้สำหรับคดีของโทที่คลุ้มคลั่งและก็ครุฑที่ปรากฏมาทำนายนักเรียนในโคลิเซียมเนี่ยมันก็จบลงแล้วเพราะว่าเป็นฝีมือของมิลิแกนแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่พระเอกสืบต่อไปก็คือคนที่ให้การสนับสนุนจริงๆก็คืออาจารย์ดาเนียลสาเหตุที่อาจารย์ดาเนียลให้การสนับสนุนทั้งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็เพราะว่าอาจารย์ดาเนียลให้เหตุผลว่าการยกระดับสติปัญญาของมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าในทุกยุคทุกสมัยปราชญ์จะมีอยู่แค่หนึ่งคนจะมีคนโง่หรือลิงอยู่ประมาณเก้าคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำให้มนุษย์ฉลาดขึ้นได้มันก็เป็นอะไรที่น่าทดลองแล้วเขาก็ไม่เสียดายกับการเอาสัตว์หรือพวกอมนุษย์เนี่ยมาให้มิลิแกนทดลองด้วยแล้วตัวของดาเนียลเนี่ยก็เห็นถึงความสามารถของเอกที่เหมือนเก่งรอบด้านแต่คนที่เก่งรอบด้านเนี่ยมันจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งมาเป็นผู้ช่วยก่อนที่พระเอกจะถามถึงเหตุการณ์เหตุการณ์ในคืนคืนหนึ่งเมื่อเจ็ดปีก่อนทำให้ดาเนียลรู้แล้วว่าจุดประสงค์ของพระเอกเนี่ยคืออะไร พระเอกก็เลยทำการต่อสู้กับดาเนียนนะครับผมในตอนนี้พระเอกก็ได้ใช้ไม้ตายของตัวเองก็คือดาบมารอันที่สี่ซึ่งเขาสืบทอดมาจากมารดาสามารถสังหารดาเนียนได้และนอกจากนี้มันก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ต้องการช่วยเหลือพระเอกในการล้างแค้นและเทิดทูนพระเอกเป็นราชันพระเอกก็เลยสวมหน้ากากแห่งการล้างแค้นนะครับผมเพราะว่าคนที่พระเอกต้องการจะแก้แค้นมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน ตอนนี้ก็เหลืออยู่หกคนนะครับแต่ละคนก็เป็นอาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียนนี้และแน่นอนมันรวมถึงอาจารย์ใหญ่คิมเบอรี่ด้วยซึ่งถือว่าเป็นจอมเวทที่เก่งกาจที่สุดอันนี้ก็คือเป็นการจบในเรื่องคร่าวๆของซ่อนคมเวทเจ็ดดาบมารเล่มหนึ่งนะครับผม สำหรับเรื่องซ่อนคมเวทเจ็ดดาบมารสิ่งแรกที่อ่านนะครับมันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเอาโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์มาเป็นพื้นฐานเลยเพราะว่ามันจะเป็นโลกของผู้ใช้เวทมนต์แล้วก็มีโรงเรียนเพียงแต่มันจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าบุคคลทั่วไปที่ไม่มีเวทมนต์ก็จะรับรู้ถึงการคงอยู่ของผู้มีเวทมนต์คนที่มีเวทมนต์จะเป็นพวกที่มีสิทธิพิเศษตัวเอกในตอนแรกก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นนักเรียนธรรมดาครับเหมือนกับว่าอ่านอ่านเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่าเขาพยายามจะซ่อนความแข็งแกร่งไว้แต่มันก็ยังแทงฟันธงไปไม่ได้หรอกว่าเก่งหรือไม่เก่งแต่มันกักๆไว้อยู่อะจนตอนหลังเนี่ยมาเฉลยว่าโอเคเขามีความสามารถในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะใช้ดาบมารอันที่สี่ได้เป็นดาบมารที่ได้รับจากมารดาก็จริงแต่ก็คือว่าการใช้ของเขาเนี่ยมันต้องแลกกับการสูญเสียบางอย่างเขาจึงไม่ค่อยอยากจะใช้พูดง่ายๆคือเป็นไพ่ตายจริงๆ
ส่วนคนที่จะเป็นนางเอกของเรื่องก็คือนานาโอะเธอก็เป็นนักรบเดนตายที่มาจากประเทศจากทางตะวันออก
ไม่รู้จักคุณค่าชีวิตของตนเองพูดง่ายๆคือเป็นนักรบพลีชีพเพราะนั้นเธอคิดว่าการที่เธอรอดชีวิตแล้วมาใช้อยู่เนี่ยมันเป็นความฝันก่อนที่จะได้รับการปลูกฝังจากพระเอกและคนรอบข้างว่าดาบของเธอมันไม่ใช่ดาบแห่งความตายไม่ใช่ดาบแห่งการล้างแค้นแต่ควรจะเป็นดาบที่มีไว้เพื่อแสวงหาถึงชีวิต
ตัวของนานาโอะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเรื่องนี้ก็คือว่า
จริงแล้วเธอเป็นนักดาบไงเธอจึงไม่มีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์ต้องมาเรียนรู้เวทมนต์ใหม่ซึ่งเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้เวทมนต์ได้ห่วยระดับหนึ่งก่อนที่จะค่อยๆเรียนรู้เพราะว่าเธอไม่สามารถปล่อยเวทมนต์ได้เรียกได้ว่าในกลุ่มเนี่ยอาจจะกระจอกพอๆกับไก
ส่วนตัวละครอื่นก็จะมีบุคลิกเฉพาะตัวอย่างเช่นเคที่ที่เป็นพวกรักอมนุษย์เพราะว่าโดนปลูกฝังมาอย่างนี้
ในขณะที่เชอรี่ก็เป็นคุณหนูจากตระกูลแมดดารานซึ่งเป็นตระกูลเวทมนต์เป็นขุนนางเก่าก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่คอย support ทุกคนช่วยเหลือทุกคนบทบาทก็จะเหมือนคล้ายๆกับพระเอกแหละเพียงแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันมีความรักแฝงอยู่ในขณะที่ตัว เชอรี่นี่ไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีความรักหรือเปล่านะเพราะมันยังไม่กล่าวถึงเล่มแรกไกก็เป็นชายหนุ่มทั่วไปนะครับเหมือนกับว่าเป็นชายหนุ่มร่าเริงแจ่มใสเพื่อนพระเอกทั่วไปพีทก็จะเป็นบทบาทที่ตรงข้ามไปคือเป็นเด็กแว่นเรียนตัวเล็กก็คนธรรมดาก็เป็นเด็กที่มาจากตระกูลคนธรรมดามีความสามารถทางด้านเวทมนต์ นิสัยก็คล้ายๆเฮอร์ไมโอนี่นะครับผมเท่าที่เห็นในช่วงแรกเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เก่งเท่านะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะโฟกัสหลักๆก็คือ กลุ่มตัวละครหกคนนี้นะครับแน่นอนว่าบทเด่นเนี่ยมันต้องอยู่ที่โอลิเวอร์
กับนานาโอะอยู่แล้วล่ะ น่าจะเป็นคู่พระคู่นางนะ
ในขณะที่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ว่ารุ่นพี่นี่รังแกรุ่นน้องอ่ารุ่นพี่นี่ก็คือเป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในส่วนลึกของอาคารเรียนเป็นรุ่นพี่ที่ทำการทดลองประหลาดๆไม่ว่าจะเป็นซาคิวปัสไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้กระดูกพวกนี้ก็คือหมายว่าจะมาเอารุ่นน้องไปอ่าทดลองแล้วมันก็จะมีเทศกาลที่ทำให้รุ่นพี่เนี่ยต้องสังหารกันเองคือเทศกาลของนักเรียนชั้นปีที่หกกับปีที่เจ็ดก็เลยทำให้มีการต่อสู้กันพูดง่ายๆคือคนที่จะจบออกไปเนี่ยมันจึงมีจำนวนน้อยเพราะบางคนก็เสียชีวิตด้วยเพราะตอนเริ่มต้นในปฐมบทเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีการฆ่ากันของรุ่นพี่คือโดยรวมเล่มหนึ่งอ่ะเท่าที่อ่านดูมันก็ใช้อารมณ์แบบอ่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็มีการสืบสวนแล้วก็มีการทะเลาะกันพูดง่ายคือมันคล้ายๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลย เพียงแต่ว่า มันจะมีความเป็น novel แบบญี่ปุ่นคือมันจะมีการใส่บุคลิกมีการใส่ความสดใสเข้ามานะครับอ่าแล้วก็จะมี ดำเนินในเรื่องจริงเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็คล้ายๆกับแฮร์รี่นะมีปริศนามีอะไรขึ้นมากลุ่มตัวเอกก็ทำการไขปริศนาไปเรื่อยๆไปจนถึงหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพียงแต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี้มันมีสองคนมีทั้งคนที่เปิดเผยกับคนที่สนับสนุนคนที่เปิดเผยก็คือมิลิแกนอีกคนที่สนับสนุนก็คืออาจารย์ดาเนียลซึ่งอาจารย์ดาเนียลก็โดนจัดการไปแล้วก็มีการเปิดเผยว่าสาเหตุที่พระเอกเข้าโรงเรียนแห่งนี้เพราะว่าต้องการจะสังหารอาจารย์เจ็ดคนที่ทำร้ายมารดาเขาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วโดยรวมเรื่องนี้นะครับผมนิสัยของตัวละครเนี่ยมันก็พระเอกก็เป็นผู้ง่ายคือซ่อนคม คือแรกๆก็ทำตัวเป็นนักเรียนธรรมดาเพียงแต่ว่ามีความแค้นที่จะต้องจัดการกับอาจารย์แต่ก็ไม่ธรรมดาทีเดียวหรอกก็คือหมายว่าเป็นบุคลิกทั่วๆไปนะไม่ถึงกับโดดเด่นมากมายแค่คอยช่วยเหลือชาวบ้านทั่วไปเป็นศูนย์รวมของกลุ่มด้านผู้ชายในขณะที่ตัวของเชลลี่ก็จะเป็นศูนย์รวมของด้านผู้หญิงและกันสองคนนี้จะค่อยประคับประคองกลุ่มไม่ให้มีปัญหา
ส่วนตัวของนานาโอะก็จะมีนิสัยของนักดาบและนักรบ
แทบจะไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับผมแทบจะไม่มีความรู้สึกระหว่างชายหญิงเลยก็ว่าได้ในช่วงแรกนะครับเพราะเธอเหมือนเป็นคนที่ไม่คิดอะไรอ่ะ ก็เธอเหมือนกับเป็นนักรบคนหนึ่งนะแทบจะไม่มีความรู้สึกกับเพศตรงข้ามก่อนที่จะมาสนใจพระเอกนะเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญในวิชาดาบที่อยากจะสู้กับพระเอกคืออยากจะสู้กับคนที่มีความรู้สึกว่าน่าจะสู้กันจนตายไปข้างหนึ่งเป็นการสู่สุคติของเธอประมาณนั้นนะซึ่งก็โดนพระเอกสั่งสอนหรือดัด จัดตัดเตือนไปเรียบร้อยแล้วให้ดัดนิสัยนะครับผมอ่าเนี่ยเป็นลักษณะของตัวละครในเรื่องมันก็จะมีฉากต่อสู้นะครับมีให้ลุ้นมีให้ตื่นเต้นเพราะว่าในนี้มันก็ present นะว่าถึงแม้ว่าพระเอกกับนางเอกจะมีความเก่งกาจคนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะเน้นไปทางด้านดาบวงเล็บในโรงเรียนเวทมนต์นะอีกคนหนึ่งก็คือใช้เวทมนต์ได้อย่างหลากหลายเพียงแต่ว่ามันไม่สุดยอดก็มาช่วยผสมสารในการต่อสู้กัน คือถึงแม้ว่าทั้งสองมันจะเก่งก็จริงแต่มันก็อยู่แค่ระดับนักเรียนปีหนึ่งเวลาไปเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งๆอย่างเช่นรุ่นพี่ปีสี่มิลิแกเนี่ยทั้งสองก็ต้องช่วยกันสนับสนุนกันเจอคุดเนี่ยก็ต้องช่วยกันคือมันไม่ได้เก่งเวอร์มันเลยทำให้ตรงนี้มันมีความสนุกมีความรุ้นในฉากต่อสู้ ประกอบกับสัมพันธ์ของตัวละครนะครับผมอ่าในโรงเรียน มันก็ทำให้เรื่องนี้มีความสนุกและน่าสนใจและเรื่องนี้นะครับผมมันก็เป็นเรื่องเดียวกับคนแต่งสงครามภูตล้างบัลลังก์อันเดรามินแห่งฟากฟ้าด้วยโลกทัศน์มันก็อารมณ์คล้ายๆกันนะผมว่านะตอนที่อ่านนะมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายซึ่งมันก็เหมือนกับเรื่องที่แล้วอ่ะคือว่ามันมีอะไรที่ซ่อนลึกอยู่เบื้องหลังของพระเอกนางเอกคือมันไม่ได้มีภาพสวยงามเพียงเดียวมันก็มีภาพด้านหลังด้วยมีความมืดที่แบบว่าคอยเป็นปริศนาคอยทำให้เรารู้สึกสงสัยกับเรื่องราวด้วยลักษณะของนางเอกเนี่ยก็เป็นพวกสายซื่อคล้ายๆกันเลยถึงแม้ถึงแม้จะคล้ายคำว่าคล้ายๆกันนะคือไม่ได้คิดคือไม่ค่อยมีเบื้องหลังอะไรนะที่ตัวพระเอกเนี่ยก็มีทั้งด้านที่เห็นอยู่ก็คือเป็นทั่วๆไปธรรมดาค่อนข้างเฉยชาหน่อยนึงเป็นประเภทที่ว่ายอมๆแต่ว่ามันก็มีเบื้องหลังอีกเบื้องหลังอ่ะที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ dark นิดของพระเอกเนี่ยให้เห็นเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับผมมันก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนะครับที่มีความสนุกและน่าสนใจชวนให้ติดตามสำหรับเรื่องซ่อนคมเวทเจ็ดดาบมารยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
และอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกที่ปูมาในเรื่องนี้นะครับผมว่าทั้งคู่ในตอนท้ายเนี่ยจะเป็นศัตรูกันในตอนจบหรือเปล่า มันจึงเป็นจุดที่ชวนให้รุ้นและน่าสนใจถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่และชวนให้ติดตามยังเล่นต่อไปยังไงก็ขอบคุณนะครับ